เศรษฐกิจพอเพียงเป็นเสมือนรากฐานของชีวิต รากฐานความมั่นคงของแผ่นดิน เปรียบเสมือนเสาเข็มที่ถูกตอกรองรับบ้านเรือนตัวอาคารไว้นั่นเอง สิ่งก่อสร้างจะมั่นคงได้ก็อยู่ที่เสาเข็ม แต่คนส่วนมากมองไม่เห็นเสาเข็ม และลืมเสาเข็มซะด้วยซ้ำไป พระบรมราโชวาทของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร รัชกาลที่ 9 วิสาหกิจชุมชนกลุ่มผลิตเมล็ดพันธุ์ข้าวอินทรีย์ เป็นกลุ่มเกษตรกรที่มีการรวมกลุ่มกันเพื่อดำเนินกิจกรรมการทำนา จากเดิมที่เคยประสบปัญหาทั้งด้านราคาผลผลิตตกต่ำ ต้นทุนการผลิตที่เพิ่มสูงขึ้น เกษตรกรทำนามานาน แต่ยังไม่สามารถที่จะทำให้ชีวิตความเป็นอยู่ดีขึ้นได้ จากปัญหาดังกล่าวข้างต้น ทำให้สมาชิกเปลี่ยนจากการทำนาแบบเดิม เป็นการทำนาแบบเกษตรอินทรีย์ ซึ่งปัจจุบันวิสาหกิจชุมชน ได้ดำเนินกิจกรรมการผลิตเมล็ดพันธุ์ข้าว และข้าวอินทรีย์ ซึ่งได้รับการรับรองมาตรฐานทั้งในและระดับสากล อาทิเช่น มาตรฐาน EU มาตรฐาน USDA และมาตรฐาน Organic Thailand ส่งผลให้เกษตรกรมีรายได้เพิ่มสูงขึ้น ลดรายจ่ายในภาคการเกษตรทำให้ชีวิตความเป็นอยู่ของเกษตรกรดีขึ้น และทำให้เกิดความมั่นคงและยั่งยืนในอาชีพ วิสาหกิจชุมชนกลุ่มผลิตเมล็ดพันธุ์ข้าวอินทรีย์ เน้นการใช้ทรัพยากรที่มีอยู่ในพื้นที่ให้เกิดประโยชน์สูงสุด เน้นการพึ่งพาตนเองและการมีส่วนร่วมของสมาชิกภายในกลุ่ม มีหน่วยงานภาคีเครือข่าย ภาครัฐ ภาคเอกชนให้การสนับสนุน มีการใช้แผนพัฒนาทางด้านการเกษตรในการขับเคลื่อน ใช้เทคโนโลยีทางด้านเครื่องจักรกลการเกษตร เพื่อเพิ่มมูลค่า เพิ่มผลผลิต ทำให้เกษตรกรในชุมชน มีรายได้ที่เพิ่มมากขึ้น พึ่งพาตนเองได้อย่างยั่งยืน การมีส่วนร่วมของสมาชิก เป็นการร่วมกันคิด ร่วมกันทำ ร่วมกันวางแผน และแก้ไขปัญหา มีการกำหนดทิศทาง การบริหารจัดการ มีการตัดสินใจร่วมกัน และแสวงหาความรู้ตลอดเวลา ชุมชนได้รับประโยชน์จากการดำเนินงานของกลุ่มวิสาหกิจชุมชนผลิตเมล็ดพันธุ์ข้าวอินทรีย์ วิสาหกิจชุมชนกลุ่มผลิตเมล็ดพันธุ์ข้าวอินทรีย์ ปัจจุบันมีสมาชิก 24 ราย พื้นที่ดำเนินการ 599 ไร่ ดำเนินกิจกรรมที่มีความหลากหลายและมีความเชื่อมโยงกันอย่างเป็นระบบ โดยแยกกิจกรรมของกลุ่มดังนี้ กิจกรรมหลักการผลิตเมล็ดพันธุ์ข้าว และการผลิตข้าวอินทรีย์ กิจกรรมรองการปลูกไม้ป่าเศรษฐกิจ ธนาคารต้นไม้ และกลุ่มผู้เลี้ยงสัตว์ในชุมชน กิจกรรมเสริมการทำพวงหรีด และการแปรรูปข้าวแพ็คสุญญากาศ ผลการดำเนินงานที่ผ่านมาของกลุ่มวิสาหกิจชุมชนปี 2566 สมาชิกมีรายได้เพิ่มขึ้นเฉลี่ย 250,000 บาทต่อปี สมาชิกมีเงินหุ้น 45,600 บาท สมาชิกมีเงินออม 172,800 บาท นอกจากกิจกรรมที่กล่าวมาแล้วข้างต้น กลุ่มวิสาหกิจชุมชนผลิตเมล็ดพันธุ์ข้าวอินทรีย์ ได้ดำเนินการจัดหาวัสดุอุปกรณ์เครื่องจักรกลทางด้านการเกษตร เพื่อใช้ในกระบวนการผลิตทดแทนการใช้แรงงานคน และลดต้นทุนการผลิตให้กับสมาชิกกลุ่ม
และผลผลิตน้อยลง ทีนี้ทำให้รายได้ของเกษตรกรแย่มากครับขาดทุน หรืออาจจะลงตัวพอมาเปลี่ยนเป็นข้าวอินทรีย์ด้วยต้นทุนการผลิตที่ต่ำลงผลผลิตได้มากขึ้น และก็ราคานะครับก็เพิ่มขึ้น เพราะว่าข้าวอินทรีย์ราคาแพงกว่าท้องตลาด
จากความเข้มแข็งของคณะกรรมการและสมาชิกกลุ่ม สามารถดำเนินการขับเคลื่อนกิจกรรมได้อย่างมีประสิทธิภาพ เห็นได้จากการรับรองมาตรฐานทั้งในและต่างประเทศ อาทิเช่น มาตรฐานแหล่งผลิตอินทรีย์ Organic Thailand มาตรฐาน EU